โอ้โหมุมกาแฟของอเล็กเช้านี้ พามาดูไม้ใบสวยงามฮะนะ ดูฮะ ลายจุดๆแบบนี้ คือไม้ตระกูลลิ้นมังกรฮะ เป็นลิ้นมังกรครีบปลาวาฬนะ นี่ ใบสวยงามมาก ใบสวยใบใหญ่นะ ปลูกใส่กระถางเป็นไม้ประดับไม้มงคลไม้ฟอกอากาศได้ สุดยอดเลย
ช่องจิตในสารพี ท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับเช้าวันจันทร์นะ ตื่นมาก็ สดใสฮะกาแฟสักแก้วหนึ่ง เช้าวันนี้พามาจิบกาแฟแล้วก็ พามาชม ไม้ประดับสวยๆงามๆนะ แต่ก่อนเนี่ยโอ้โหราคาแพงฮะเนี่ย ใครที่ เคยเล่น ไม้พวกเนี้ย ราคานี่เป็นตามกระแสเลยนะ ใบละ เห็นแค่ใบนี่ใบใหญ่ๆเลยใบละห้าร้อยนะ อืม นั่นเลยเห็นแล้วโอ้ขำนะ ราคามันก็ถือว่าสุดยอดจริงๆแต่เดี๋ยวนี้ บางทีให้ฟรียังไม่เอากันเลย เนี่ยฮะใครที่จะเล่นไม้นะ ไม้ประดับอะไรต่างๆเนี่ย ต้องเข้าใจนะ อย่าไปอิงที่ราคาเรามาอิงที่ คุณค่าหรือว่าคุณประโยชน์ของเขาดีกว่านะ ปลูกเป็นไม้ประดับสวยงาม นะเป็นไม้ฟอกอากาศ นะ หรือว่าบางคนบอกว่าจะเป็นไม้มงคลก็ได้นะ เนี่ย ไม้ประดับไม้มงคลไม้สวยงาม แล้วแต่ ว่าเราจะอยากให้เขาเป็นอะไรว่างั้นเถอะ ตอนเขาปั่นกระแสนี่ก็ ราคาก็ไม่ธรรมดานะ ราคานี่โอ้โหหลัก หลายร้อยอ่ะ นับเป็นใบอ่ะ ใบละร้อยสองร้อยก็แล้วแต่นะแล้วแต่ว่าการตลาดของแต่ละคน เนี่ยมันสามารถที่จะเอาไป ประดับตาม มุมสวนมุมบ้านนะ ในอาคารก็ได้นะเขาบอกว่ามันเป็นไม้ฟอกอากาศนะจะคายออกซิเจนเวลากลางวัน แล้วกลางคืนด้วย อืม ไม่ธรรมดา แต่หลายคนก็ไม่รู้ว่าเอ๊ะ เวลาเขาปลูกเนี่ยเขาปลูกกันยังไงบ้าง อืม น้าเล็กไม่ได้ซื้อฮะ น้าเล็กไปเดินไปเก็บ ตามกองขยะที่เขาเลิกเลี้ยงแล้วเขาโยนทิ้ง น้าเล็กก็เอามาเพาะ นะ เพาะจากใบนะ นี่ฮะที่ได้มานี่เพาะจากใบเลยเนี่ย เอาใบของเขาเนี่ย มาจิ้มลงดินทิ้งไว้ประมาณสัก เดือนสองเดือนเนี่ยก็แตกหน่อเพียบเลย นะ ในแต่ละหน่อในแต่ละใบเนี่ย จะมี หน่อเกิดขึ้นใหม่ถึง สองหน่อสามหน่อสี่หน่อแล้วแต่ความสมบูรณ์ของใบนะ นี่แหละมันเพาะง่ายอย่างนี้ แต่คนขายก็ไม่เคยบอกเราหรอกเพราะว่าแหมถ้าบอกแล้วก็ ราคามันก็จะหวบหาบนะ ของพวกนี้ แต่ว่าน้าเล็กเลี้ยงไว้เนี่ยเพราะว่ามันสวยงามนะชอบตรง ใบมันสวยงามนะ นี่ใส่กระถางใส่อะไรแล้วมันจะสวย น้าเล็กไม่ได้ใส่กระถางอะไรดีหรอกนะใส่กระมังเนี่ยแหละพวกกระมังพวกไอ้อะไรที่สามารถใส่ดินได้ก็ จิ้มจิ้มลงไปนะ ชอบปลูกไว้นะขยายพันธุ์ไว้ นะก็มีเยอะฮะ ใครสนใจก็ทักได้ราคาแบบ เบาๆนะนี่ อยากได้ไปปลูกอยากได้ไปเลี้ยงนะ หนึ่งต้นเนี่ยก็ สามารถที่จะ ทำให้เป็นกอใหญ่ได้ไม่ไม่นานนะนะปีหนึ่งก็ใหญ่ได้เลย นี่แหละไม้สวยๆตระกูลลิ้นมังกรนะเป็นลิ้นมังกรครีบปลาวาฬ อ่ะสำหรับเช้านี้นะเล็กก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ